พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธี วางบนผานหน้าทานจุกชี แล้วทรงหยิบเทียนชนวน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าทรงถือเทียนนั้นไว้ แล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือ เมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ โดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้น เมื่อเสร็จการต่อเทียนแล้วพระราชทานเทียนชนวนนั้นให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนรับไป ทรงกราบที่พระแท่น แล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เมื่อสวดจบ ทรงรับโคมจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ส่วนราชประเพณีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนั้น พระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย